ช่าง ช่าง แปลว่าด้านบน เซี่ย เซี่ย แปลว่าด้านล่าง จั่ว จั่ว แปลว่าด้านซ้าย โย่ โย่ แปลว่าด้านขวา จิ้น จิ้น แปลว่าเข้า ชู ชู แปลว่าออก รู่โข รู่โข แปลว่าทางเข้า ชูโข ชูโข แปลว่าทางออก เจ้อเปียน เจ้อเปียน แปลว่าทางนี้ หน้าเปียน หน้าเปียน แปลว่าทางนั้น เฉียนเมี่ยน เฉียนเมี่ยน แปลว่าด้านหน้า โฮ่เมี่ยน โฮ่เมี่ยน แปลว่าด้านหลัง เป่ยเปียน เป่ยเปียน แปลว่าทิศเหนือ หนานเปียน หนานเปียน แปลว่าทิศใต้ ตงเปียน ตงเปียน แปลว่าทิศตะวันออก ซีเปียน ซีเปียน แปลว่าทิศตะวันตก